เมื่อเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะหยดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถางของเราค่ะ รดน้ำต้นไม้ด้วยสูตรนี้นะคะเพียงครั้งเดียวค่ะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ค่ะเพียงเช้าเดียวค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เหี่ยวขนาดนี้ ดูดินสิคะดินแห้งมากนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาพบกับวิธีรดน้ำต้นไม้นะคะให้พืชผักของเรานะคะ งามได้สบายๆใน1อาทิตย์เลยค่ะสูตรนี้ <laughs> ไม่มีเหี่ยวนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นกรรไกรนะคะกรรไกร ตะปู ค้อนนะคะ เป็นฟองน้ำนะคะเป็นฟองน้ำเก่าๆก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะอันดับต่อไปค่ะเป็นเปลือกไข่นะคะอันดับต่อไปเปลือกกล้วยค่ะอันดับต่อไปค่ะจุลินทรีย์นะคะหรือถ้าไม่มีค่ะไม่เป็นไรค่ะน้ำสะอาดก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ระบบน้ำหยดค่ะสุดง่ายนะคะเราทำได้เองนะคะขวดพลาสติกนะคะเพื่อนๆคลายฝาออกอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เป็นสองส่วนอย่างนี้เลย นี่ค่ะอันดับต่อไปนะคะเรามาเจาะฝานะคะให้เป็นระบบน้ำหยดเลยค่ะใช้ตะปูค่ะเพื่อนๆค่ะเจาะ3จุดนะคะ นี่ค่ะขวดพร้อมฝาพร้อมนะคะปิดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่อันดับต่อไปนะคะ
อันดับต่อไปค่ะฟองน้ำนะคะเรามาตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ
อย่างนี้นะคะประมาณอย่างนี้เลย เขาก็จะช่วยในการเก็บน้ำในขวดน้ำหยดของเรานะคะจะอยู่ได้นานค่ะเพื่อนๆอาทิตย์หนึ่งนี่สบายเลย ใส่น้ำแค่ขันเดียวค่ะเต็มเลยแล้วเขาก็น้ำทั้งหมดอ่ะก็จะอยู่ในฟองน้ำนี่แหละเพื่อนบางท่านนะคะน้ำไม่ไหลนะคะ 3-4 วันนะคะต้องทำสูตรนี้นะคะใส่กับต้นไม้ของเราไว้เลยค่ะนี่อันดับต่อไปนะคะเพื่อนๆตัดเป็นท่อนอย่างนี้เลย นี่ เสร็จแล้วจ้านะคะต่อไปนะคะเราเติมปุ๋ยเติมจุลินทรีย์ก่อนนะคะใส่ในขวดน้ำหยดเราเลยค่ะ มาเติมปุ๋ยใส่เลยนะคะเราใส่นะคะเปลือกไข่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไข่นะคะก็จะให้สารแคลเซียมนะคะเปลือกไข่ค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บไว้เป็นแบบนี้เลยค่ะอันดับต่อไปนะคะ เปลือกกล้วยค่ะเปลือกกล้วยตากนะคะก็จะกำจัดเชื้อราทางดินได้อย่างดีมากนี่ตากให้แห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาตัดเลยจ้ะตัดเป็นเล็กๆนะคะใส่ขวดเลยค่ะ ก็ขอตัดใส่นี้ไว้ เพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะเราใช้เครื่องปั่นจ้าเพื่อนดูใกล้ๆ เปลือกไข่ที่เราใส่รองก้นขวดไว้แล้วเปลือกกล้วยจ้าใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆที่นะคะทำเปลือกกล้วยนะคะเป็นแบบปั่นเป็นผงเนาะเอาใส่ได้เลยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณนะคะ1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เพียงแค่นี้ค่ะก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะคะที่พร้อมเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ด้วยนะคะที่อันดับต่อไปเลยค่ะเราใส่ฟองน้ำนะคะไปในขวดน้ำหยดเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้เต็มนะคะยัดให้แน่นเลยนะคะ ก็จะเก็บน้ำในขวดได้นานค่ะประหยัดน้ำได้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ กระถางนะคะที่แม่ก้อยจะทำระบบน้ำหยดแบบประหยัดน้ำนะคะจะทำให้พืชผักงามนะคะแม่ก้อยทำในกระถางนี้นะคะนี่เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะนี่ ติดดอกนะคะแล้วก็ <laughs> นี่ค่ะฝักถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆกำลังน่ารักเลยค่ะน่ากินมากเลยขวดพร้อมค่ะเพื่อนๆค่ะขุดหลุมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะฝังขวดลงไปในนี้ค่ะเพื่อนๆ ดับต่อไปค่ะ วางขวดลงไปเลยค่ะนี่น้ำจะซึมมาจากตรงนี้นะคะเนี่ย นี่ ฝังลงไปเลยค่ะคือพยายามให้ดินนะคะล็อกที่คอขวดไว้แบบนี้นะคะ นี่ลงแบบนี้เลยกบเลยค่ะ เอาดินอบไว้นะคะ เขาก็จะแน่นนะคะ ลดการระเหยระเหิดของน้ำด้วยนะคะเพื่อนดูนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อเราฝังนะคะระบบน้ำหยดนะคะลงไปในกระถางแล้วนะคะสูตรนี้นะคะใช้ได้ทั้งนะคะสำหรับการปลูกพืชในกระถางนะคะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆที่อันดับต่อไปค่ะเรามาเทน้ำใส่ขวดกันเลยนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแม่ก้อยใส่นะคะ2ฝานะคะ กระตุ้นรากได้ดีค่ะทำให้พืชนะคะเขียวงามค่ะ ให้ฟองน้ำนะคะช่วยกักเก็บน้ำไว้นะคะ เห็นลอยๆอย่างนี้นะเพื่อนๆก็กดลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เหมาะแต่สำหรับฤดูการปลูกต้นไม้นะคะในหน้าแล้งนะคะทุกฤดูนะคะเราก็ใช้สูตรนี้ได้นะคะประหยัดน้ำได้ดีค่ะเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักนะคะให้พืชผักของเรานะคะเขียวโตเร็วทันใจค่ะปลูกต้นไม้เยอะค่ะแม่ก้อยดูแลเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะสูตรนี้ก็เหมาะเช่นกันนะคะนี่เราทำไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆกลัวยุงมาวางไข่นะคะนี่ส่วนก้นนะคะเราก็ปิดไว้แบบนี้เลย ปิดไว้แบบนี้นะคะก็จะเป็นล็อกของเขาพอดีอยู่ค่ะนี่จ้าง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะรดน้ำครั้งเดียวอยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆทำเพียงขวดเดียวค่ะไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะเป็นอาทิตย์ค่ะอยู่ได้สบายๆจ้ะนี่แม่ก้อยทำขวดนี้ไว้นะคะ ในกระถางนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะนี่ มะเขือนะคะนี่ อยู่ในกระถางเดียวกันค่ะคุ้มเลย นี่ เขียวๆกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวแม่ก้อยพาเพื่อนๆไปดูอีกกระถางหนึ่งค่ะค่ะเพื่อนๆที่เราดูกันตอนแรกนะคะที่เหี่ยวๆค่ะนี่ สดชื่นกันอย่างนี้เลยค่ะต้นพริกของเรานะคะ ไม่เหี่ยวแล้วนะคะ ตอนนั้นเหี่ยวมากนี่ นี่ มีระบบน้ำหยดนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ ก็จะเขียวงามอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ อีกต้นหนึ่งก็คือถ้าเป็นกระถางอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกไว้หลายต้นนะคะ จุดที่เพื่อนๆจะวางระบบน้ำหยดนะคะ ก็คือวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะนี่ วางไว้ตรงกลางอย่างนี้เลยอ่ะไปเพื่อนดูก็ฝังไปให้ลึกๆนะคะนี่ ใส่ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจุลินทรีย์ใส่เปลือกไข่เปลือกกล้วยนะคะ นี่ แค่นี้นะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะ ก็เขียวนะคะ สู้ภัยแล้งนะคะ ได้สบายๆเลยจ้า
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย